วันนี้เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมอาคารฝึกอบรมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เก้า พิษณุโลก นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกมอบหมายให้นายนิสิตสวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ ขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยนายสุนทรแก้ววิลา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน เก้า พิษณุโลกได้เปิดเผยว่า ปีนี้เตรียมเปิดอบรม หก สาขา ได้แก่ช่างไม้ อาหารไทย สี่ ภาค ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างเชื่อมโลหะ ช่างเดินสายไฟ และช่างเครื่องปรับอากาศ พร้อมอาจเพิ่มสาขาเพิ่มเติม โดยปีที่ผ่านมามีผู้เข้าอบรม สามสิบสอง คน และมีงานทำแล้ว สิบเอ็ด คน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานสังคมสำหรับครอบครัวยากจนค่ะโครงการนี้จะมีการประชุมชี้แจงอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนที่จบภาคบังคับหรือจบม สาม ไปไม่เกิน หนึ่งถึงสาม ปี อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี รวมถึงนักเรียนม.ปลายที่สนใจ โดยคาดว่าจะเปิดการฝึกอบรมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อพัฒนานักเรียนฐานะยากจนให้มีทักษะอาชีพ และก้าวสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานฝีมือ ช่วยสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตค่ะ